เท่าไหร่คะ
หนึ่งหมื่นบาทถึงหนึ่งล้านบาทครับผม
อ๋อสิบล้านไม่ได้เหรอ
เอาร้อยล้านไหมครับ
อะไรนะ
สิบล้านไม่ไม่น่าจะพอร้อยล้านไหม
ก็ก็ถ้าได้ก็ดีนะคะ
เหรอเอาเอาหมายเลขบัญชีมาเดี๋ยวโอนให้
โอนแบบไม่คิดดอกได้ปะ
เดี๋ยวไปเก็บดอกทีหลัง
ถ้าถ้าเกิดไม่ไม่คิดดอกก็จะกู้อยู่ค่ะ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวส่งหน่วยอารักขาไปเก็บดอกสักห้าคนนะ
ก็ ทำไมต้องมาตั้งห้าคนเลยเหรอคะ
ถ้าจะไปเก็บดอกไงตั้งสิบล้านก็ต้องเก็บดอกเยอะหน่อย
อืม ไม่เป็นไรหรอกค่ะพอดีมีพันล้านแล้วอ่ะไม่ไม่ค่อยอยากได้เงินเพิ่มแล้วอ่ะพอดีตอนนี้ก็เงินเหลือแล้วอะค่ะใช้ไม่หมดเนาะ
อ๋อ ปลูกแตงร้านปลูกแตงร้านใช่ไหมพันล้าน
พอดีผัวเป็นมหาเศรษฐีค่ะ พอดีผัวอยู่ดูไบค่ะ